มาดูกันครับว่าใครที่ยังเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่เป็นนะครับเนาะทำยังไงบ้างนะครับเนาะต้องซื้อที่ไหนนะครับเนาะแกะอย่างไร นะครับวันนี้เอ็มมี ให้ทุกคนได้ดูครับไปครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ถ่านของ รีโมทของ Mazda2 นะครับหรือว่า Mazda รุ่นอื่นก็จะเปลี่ยนถ่านพอๆกันเหมือนกันเลยครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้เอ็มจะมาสอนเพิ่มให้สำหรับเพื่อนๆหรือว่า คุณผู้หญิงที่ อยากจะเปลี่ยนแต่อยากจะเปลี่ยนเองได้นะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งช่างนั่นเองนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือให้เราเนี่ยทำการ ใช้มือหนึ่งฮะ บีบข้างหลังไว้ แล้วก็ดึงนะครับดึงตัวนี้นะฮะมันจะเป็นกุญแจออกมาเห็นไหมฮะ ง่ายไหมดึงนะครับบีบตรงนี้กดลง กดตรงนี้ลงนะฮะ ชึบแล้วก็ดึงอันนี้ออกมานะครับเนาะสองเลยใช้อันนี้แหละครับ ที่เราเห็นเนี่ยฮะเป็นกุญแจเนี่ยเสียบเข้าไปเลยครับนิดนึงแล้วก็บิด จับตรงนี้ประคองไว้แล้วบิดซ้ายบิดขวา ให้ตัวบล็อกตรงนี้ครับมันออกมาเห็นไหมฮะมันจะเป็นบล็อกแบบนี้ออกมานะครับทีนี้เราก็จะมาเจอถ่านนะครับเนาะอันนี้คือถ่าน ของรีโมทซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวของ บล็อกมันปกติครับมันจะมีตัวถ่านกับตัวนี้ นะครับมันเป็นตัวปิดถ่านแบบนี้นะฮะ เนาะ นะครับปกติแล้วกดกับตอนแรกเลยเนี่ยออกมาจะเป็นรูปนี้เลยแล้วก็แกะออกมาฮะ ชึ้งนะครับเอาถ่านออกมานะครับถ่านตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติเล็งดีมันจะ เขียนว่า CR 2032เห็นไหมฮะ3โวลต์ ตัวนี้ซื้อที่ เซเว่นได้เลยนะครับเนาะผมจำไม่ได้ก้อนละเท่าไหร่นะครับเนาะก็เป็นก้อนแบนๆนะครับเนาะเหมือนกับเหรียญ5นะครับ CR 2032ก็ซื้อเปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนด้วยตัวเองได้เลยนะครับแล้วแกะออกมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เหมือนเดิมครับเราก็เอา อันใหม่เนี่ยใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็เอาตัวเนี้ยเอาตัวฝาครอบของมันนะครับคลิปไว้ที่เดิม นะครับ ง่ายไหมฮะคลิปไว้ที่เดิมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็เอาฝามาคลุมฮะ ปิดเหมือนเดิม ให้มันดังแตกนะฮะ ให้ทุกด้านเนี่ยมันดัง นะครับเหมือนที่เอ็มบอกเลย แล้วก็ใช้อันนี้เสียบกลับเข้าไปที่เดิม กดดูเห็นไหมฮะเป็นอันใช้ได้นะฮะเห็นไหมฮะ ไปดูฮะ ง่ายไหมครับ คลิปหน้านะครับ ถ้าอยากให้เอ็มสอนอะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับตัวของ Mazda ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ หรือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ทำอะไรนะครับ ให้สอนเกี่ยวกับอะไรนะครับ ตรงนี้ผมยินดีเป็นคนที่ดูแลแล้วก็ทำคลิปตรงนี้ให้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ บาย